สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่าประวัติย่อๆของผมนะครับ ผมก็เดิมๆก็เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซ่อมทีวี ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ผมก็ได้ผลิตแผงทีวีขายนะครับ เป็นแผงช่องสาม ช่องเก้า แล้วก็ช่องเจ็ด และช่องอื่นๆนะครับ ทำเป็นแผงรวมนะครับ รวมทำแบบที่ว่าบริการถึงที่นะครับ บริการถึงที่ ตอนนี้ก็ก็ทำบริการถึงที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถึงที่หมด แต่ผมทำมานานแล้วนะครับ ผมทำบริการถึงที่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ซ่อมทีวีไปถึงบ้านนะครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดไปถึงบ้านนะครับ ไปขายแผงทีวี แผงที่ผมผลิตเองนะครับ ผมก็ไปถึงบ้านนะครับ ก็ผมจะไม่บอกหมู่บ้านนะครับ แต่บอกว่าอยู่ในจังหวัดสงขลานี่แหละครับ ผมไปขายแผงทีวีนะครับ ผมก็พาไปเยอะนะครับ พาไปห้าสิบกว่าแผงนะครับ เต็มคันรถนะครับ เต็มคันรถ กะว่าต้องขายได้แหละ พาเยอะๆ ไปหมู่บ้านหนึ่ง ผมจะไม่บอกชื่อหมู่บ้านนะครับ เพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เข้าไปโฆษณานะครับ ว่าผมขายแผงทีวีติดทุกช่องนะครับ รับประกันได้นะครับ ประกาศไปอย่างนั้นแหละ รับประกันได้นะครับ ติดทุกช่อง ถ้าไม่ไม่ติด หรือว่าไม่เจ๋ว หรือว่าเป็นลายน้ำนะครับ จะคืนนะครับ จะรับคืนนะ จะไม่ขายให้ แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ไม่เชื่อผมนะครับ ก็บอกว่าไม่รู้มาจากไหนนะครับ มาขายแผงทีวี ถ้าขายแล้วซื้อแล้ว ใช้ได้สี่วันห้าวัน มันเกิดที่อื่นนะครับ ไม่รู้ชื่อแซ่อะไรนะครับ ผมให้ดูบัตรประชาชนว่าอยู่ที่นั่นที่นี่เขาก็ไม่เชื่อ วันนั้นขายไม่ได้เลยครับ ก็กลับ กลับดีกว่าพวกเราไปกันสามคนนะครับ กลับดีกว่า ขายไม่ได้วันนี้นะ ไม่มีคนซื้อ ก็กลับมานอนคิดนะครับ ว่า พรุ่งนี้จะไปต่ออีก ไปที่เดิมนะครับ ไปที่เดิมนะ แล้วบอกเพื่อนๆอีกสองคนว่า ไปกันไหม ว่าเออ ทดลอง ทดลอง ฮะ เผื่อขายได้นะครับ แต่ผมก็ใช้วิธีใหม่นะครับ วิธีใหม่ก็คือ ไปถึงที่นั่นแล้ว คนก็ถามว่า เอ้ย มาขายแผงทีวีอีก เมื่อวาน ไม่มีใครซื้อเลย วันนี้จะมาขายอีกไง ผมก็ตอบว่า วันนี้ผมไม่ขายครับ ผมมาแจกครับ แจกฟรีนะครับ ติดตั้งฟรี เฮ้ย เขาก็เอาสิ เขาบอกว่า เพราะว่าเอาได้นะครับ แต่ว่าผมแจก แค่สามแผงนะครับ หมู่บ้านละสามแผงนะครับ นอกจากนั้นใครจะเอาก็ซื้อนะครับ ก็ว่า เออ ไม่เอาก็แล้วกัน ถ้างั้นก็ไปแจกที่อื่นเถอะ ผมก็ไปแจกบ้านผู้ใหญ่นะครับ แผงหนึ่งติดตั้งให้เรียบร้อยแจ๋วแวว แล้วก็บอกผู้ใหญ่ว่า ถ้าใช้ไม่ได้ หรือว่าเกิดว่าภาพไม่ชัดขึ้นมานะครับ ผู้ใหญ่ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องคืนผมนะครับ เพราะผมแจกผมไม่ได้ขาย นะครับ ทิ้งไปเลย ผมมาดูทุกสิบห้าวันนะครับ แจกอีกแผงหนึ่ง ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อย ชัดแจ๋วดีทุกช่องนะครับ ตอนนั้นก็กำลังฮิตช่องเก้าช่องสามนะครับ เก้าช่องสามนี่รับยากหน่อยนะครับ ช่องเจ็ดนะรับให้นะครับ ไอช่องเก้าช่องสามนี่จะเป็นระบบ วี แอล นะครับ ก็รับยากหน่อยต้องใช้ แผงยาวๆนะครับ ผมทำให้เสร็จ ก็ไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ บ้านนี้ ผมรู้แล้วว่าเจ้าของบ้านนี้พูดเก่งนะครับ พูดเก่ง แล้วก็ไม่เอาก็พูดไม่เอา พูดตรงไปตรงมานะครับ พูดเก่ง ผมก็เลยให้อีกแผงหนึ่ง แจกไปให้ติดตั้งให้เรียบร้อย ที่เหลือ กลับนะครับ ไม่ขาย อยู่อีกสิบห้าวันนะครับ ผมเข้าไปอีก เพราะแผงยังไม่ได้ขายนะครับ แผงผลิตเองนะครับ ยังไม่ได้ขาย เก็บไว้สิบห้าวัน ผมจะเข้าไปที่เดิมเนี่ย เข้าไปบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ว่า เฮ้ย บ้านโน้นก็จะซื้อนะ และอีกบ้านนี้ก็จะซื้อนะ ก็ผู้ใหญ่เอาชื่อมาให้ สิบเอ็ด ชื่อนะครับ คนที่จะซื้อแผงผมนะครับ กับผมก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ มาร้านขายของชำ ร้านน้ำชานี่ครับ ก็อีกสิบกว่าชื่อนะครับ จดชื่อไว้ให้จะไปบ้านนั้น บ้านนั้นอยู่ซอยนั้นตรงนั้น ผมก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ และบ้านที่ผมแจกไว้ คนที่บอกว่าพูดเก่งเนี่ย เขาก็มีชื่ออยู่นะครับ มีชื่อลูกค้าอยู่ก็ประมาณ ห้าหก ชื่อนี่แหละครับ ผมว่าเอ้ยค่อยพรุ่งนี้ดีกว่านะ วันนี้มันค่ำแล้วมันมืดแล้ว ก็ขายแค่นี้ก่อน เห็นไหมผมขายได้แล้วนะ ผมขายได้ นะครับ ก็นี่แหละครับ วิธีขายของผม ทำอย่างนี้นะครับ นี่ขายได้แล้วก็ รุ่งเช้าผมก็จะไปขายบ้านนั้นที่พูดไว้นะ อ่าบ้านคนที่พูดเก่งๆนั่นแหละ ไปขายก็เขาพานำทางนะครับ บ้านหลังนี้หลังนู้นหลังนั้น นำทางไปนะครับ ผมก็สัญญาว่า มาเช็คให้ ทุกสิบห้าวันนะครับ ผมผ่านทางนี้ผมก็ แวะมาดูนะครับ แล้วก็ไปหมู่บ้านอื่นนะครับ ก็ ตั้งแต่นั้นมา ขายได้ตลอดในบริเวณนั้นนะครับ สามสี่ หมู่บ้าน กลับมาก็ผลิตไม่ทันแล้วครับ ผลิตกลางคืนกลางวันขายนะครับ นี่นะครับ วิธีขายของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนขายไม่ได้ แต่พอผมแจกไปแล้วใช้ไปแล้ว คนกลับมาซื้อที่หลังนะครับ คนที่ใช้ก็เขาบอกต่อๆกันไปนะครับ นะ แต่ถ้าพูดว่า มันล้าสมัยสำหรับ ตอนนี้ก็จริงนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ใช้สื่อนะครับ ใช้สื่อทางออนไลน์แล้วก็ ใช้บริการกันทางสื่อนะครับ สั่งซื้อสั่งอะไรเนี่ย แต่ตอนนู้นไม่มีมือถือนะครับ ก็ใช้อย่างนั้น แต่ ล้าสมัยก็จริงนะครับ ถ้ามาใช้ตอนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ไปขายอะไรนะครับ ขายที่บ้านขายไม่ได้แจกก่อนครับ ชิ้นสองชิ้นให้เขาใช้ดูก่อนนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็ใช้อยู่ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ เลิกซ่อมทีวีแล้วครับ เพราะปลดเกษียณแล้วฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดก็เลิกแล้วครับ จะหันมาขายของ นะครับ ขายของ สำหรับคลิปนี้ก็ เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าเอาไปทำแบบอย่างนะครับ ไป ต่อ ติดต่อทำแบบอย่างแบบผมทำนี่ครับ ก็ ลองดูนะครับ อาจจะขายสินค้าของคุณได้นะครับ นะของคุณได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ